นี่แปะปีกให้เรียบร้อยเห็นไหมครูก็แปะเรียบร้อยแล้วแปะตรงนี้เนาะแล้วครูก็สวมขึ้นมาเลยปุ๊บง่ายไหม แล้วเวลาทิ้ง เวลาเราจะเปลี่ยนหรือเราจะทิ้งแล้วก็ เอากระดาษ A4 มีไหม
A4 เอานู่น
มันเต็มปุ๊บเราต้องเปลี่ยนใช่ไหมแล้วก็เอาออกมันมีกาวใช่ไหมกาวมันสามารถม้วนได้อันนี้ครูม้วนเลยนะ เราก็ม้วน ม้วนม้วนเพราะมันมีกาวอยู่ไงแล้วก็ม้วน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  เราต้องห่ออีกรอบนึงโดยใช้กระดาษห่อกระดาษอยู่ไหน A4 ครูแผ่นนึง
A4 ไม่ก็ A4 ก็กระดาษฉีกของเราเนี่ยได้ไหม
กระดาษสมุดหน้ากลางมีไหม
เออสมุดหน้ากลาง อย่างเงี้ยเออ เออดึงมาอย่างเงี้ย
แล้วครูก็
เออ
เกงขาไว้อยู่เลย แล้วเราก็ พับ เก็บ
เออ อ๋อ
เราก็สอดใส่นี่ด้วยนะเนี่ยล็อกมันโดยการเอาปลายเนี่ย สวมเข้าไปในนี้
เดี๋ยวมันจะเปิดยังไงงั้นอ่ะ
ไม่งั้นมันจะอ้า ทีนี้ก็ล็อกแล้ว แล้วหาถุงมาใส่ แล้วก็มัด แล้วค่อยทิ้งขยะ เราทิ้งที่โรงเรียนได้ไหมไม่ได้เพราะถังขยะโรงเรียนเราอันแค่นี้เอง แล้วหมามีไหม